California coastline, midday Texas sun, misty rain in the Smoky Mountains, out here on the run. Lights of New York City, streets of Boston town, Golden Gate in San Francisco, Seattle's Puget Sound. Been a long time traveling, rolling on from town to town. Seen so many places, still don't know where I'm bound.
สวยจังเลย
ไม่มองนี่เลยเหรอ มอง
มองแต่
มองแต่มองแต่ไฟไม่มองนี่เลยเหรอ อ่ะ ลูกเขาลูกเขาทำให้
สวยพ่อ
ต้องไปหอมลูกต้องไปหอมลูกลูกเขาจัดการให้
นั่นแหละหอมกันไปเองนั่นแหละ
อุตส่าห์เว่าในไหนเห็นช้างเลยยังไม่คิดว่าออกเลย
ฮะก็
โอ้ยไม่ได้ใส่ชุดสวยๆอ่ะ เนี่ยก็เมื่อกี้ เขาพูดเป็นในไหนยังไม่รู้อีก
โอ้โห
นายที่คิดได้เนาะ
ไม่ต้องนอนคืนนี้คืนนี้นั่งดู ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้นั่งดู
เอาแกะแกะอันนั้นแกะ
อ่ามีอะไรอีกไหนต้องไป
แกะเมื่อกี้บอกว่า
อ่า แกะเลย
โอ้ยน่าสิใส่ชุดสวยๆเนาะเสนอน่าสิน่าซ้อนน่าจะคิดออกเลยดิ แต่ว่าเออชุดสวยๆเดี๋ยวสิว่าเอาให้เถอะเนาะวะ
แกะยังไง แกะโบเลยเนาะ
ไม่ต้องใส่อันนี้วางไปเลย วางไป วางไปเลยค่อยใส่
ได้
วางไปเลย
พี่ช่วยมา ให้ป้าช่วย
แน่นไปแกะไม่ออก
เอากันไกลอ่ะ กันไกล
เอาตัดเลยเหรอ
เออตัดเลย
ตัดไหม
อ่ะ
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม
แอนแอน
แอนแอนมัน
โอ้โห
สวยวะสวยวะ
นี่ไปยุโรป
แอนแอ
คืนนี้ไม่ต้องนอนนะคืนนี้นั่งดู
นแอนแอน
โอ
โอ้ โอ้
โอ้ความคิดไข่ความคิดไข่
ดี ดีนะมันมาส่งเร็วเนาะเจ๊เนาะ
สวยเลยเชียวโอ้รูปนี้ก็
ขอบใจมาก
อื
สวย
ม
โอ้ชื่นใจมากๆเลย
อยู่มาถึงมาลือเตียงก่อนนะเนี่ย รื้อเตียงเสร็จยังไม่ทันขนออกไปแป๊บเดียวมันมาติ้งหน่องมันวะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ามาคืนนี้ไม่ต้องนอน
ขอบใจเลยทั้งสามคนเลย
อ่า
อ่
อ้าว
ขอบใจมาก
า
พอถ่ายรูปนิ่ง
เลย สามคนสี่คนโอ้
ถ่ายรูปนิ่งอ้าว
แต่มันไม่ได้ไปกินข้าวมันไก่ใช่ไหม โทรไปเช็คได้ป่ะ อุ๊ย
สวยจังเลย
ไม่มองนี่เลยเหรอ มอง
มองแต่สิ
มองแต่มองแต่ไฟไม่มองนี่เลยเหรอ อ่ะลูกเขาลูกเขาทำให้
สวยวะซ้อ
ต้องไปหอมลูก ต้องไปหอมลูก ลูกเขาจัดการให้
เออนั่นแหละหอมกันไปเองนั่นแหละเหม็น
กูซ่าเว้าในในให้ฟังแล้ว
ขอบใจมากนะ
เออ
ยังบ่คิดว่าออกเลย ฮะซ้อ
โอ้ยไม่ได้ใส่ชุดสวยๆอ่ะ
เนี่ยก็เมื่อกี้ เขาพูดเป็นในในยังไม่รู้อีก
โอ้โห
น่าสิคิดได้เนาะ
ไม่ต้องนอนคืนนี้คืนนี้นั่งดู ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้นั่งดู
เอาแกะแกะอันนั้นแกะอันนั้น
อ่า อ่ามีอะไรอีกไหนเข้าไป
แกะอันนั้น
อ่าอ่าป้าแกะเลย
เมื่อกี้บอกว่าโอ๊ยน่าสิใส่ชุดสวยๆเนาะสนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดิ
น่าสิ น่าซ้อน่าจะคิดออกแล้วเด้ แต่ว่าเออชุดสวยๆเดี๋ยวสิป้าเอาให้สนะวะ
แกะยังไงแกะโบเลยเนาะ
ไม่ต้องใส่อันนี้วางไปเลย วางวาง วางไปเลยไม่เป็นไร
วางได้เหรอ
เออวางไปเลย
โอ้ยออกเลย แกะไม่ออก
ดีช่วยหมาสิ ให้ป้าช่วย
เออ
แกะไม่ออก
มัดแน่นเลยแกะไม่ออก
เอากันไกลอ่ะ
เอาตัดเลยเหรอ
เออตัดเลยตัดไหม
อ่ะเป็นไกลอยู่นี่
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่า
แน่
เอ็นเอ็นมัน
โอ้
สวยบ่สวยบ่
นี่ไปยุโรป
อืม
คืนนี้ไม่ต้องนอนนะคืนนี้นั่งดู โอ้
โอ้ โอ้
ความคิดใคร
ดีได้มันมาส่งเร็วเนาะเจ๊เนาะ
สวยเลยเชียว
ขอบใจมาก
รูปนี้ก็สวย โอ้ชื่นใจมากๆเลย
ดีว่ามาถึงก็มาลือเตียงก่อนนะเนี่ยรื้อเตียงเสร็จยังไม่ทันขนออกไปแป๊บเดียวมันไปติ้งหน่องมันวะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ามาคืนนี้ไม่ต้องนอน
ขอบใจเลยทั้งสามคนเลย
อ้าว
ขอบใจมาก
พอถ่ายรูปนิ่งจบ
ถ่ายรูปนิ่งอ้าว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตาตากล้องอยู่ตรงไหนสวย
หรือไว้นั่งข้างเดียวกัน
อ่ะอย่างนี้ก็ได้
นั่งแค่นี้ก่อน
จะมาปาไปข้างหลังอืม
มาเหยียบเข้ามาอีกเหยียบเข้ามาอีก
เออ
เอ๊ะใส่ดี โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ หนึ่งสองสาม
ทำอะไร
เก็บบรรยากาศ